มาเรื่องแล้วครับโดนัลด์ทรัมป์ได้เปิดตัว meme coin ของตัวเองอย่างเป็นทางการแล้วผลตอบรับเนี่ยอย่างโหดมากๆเลย ตอนนี้ Market Cap นั้นพุ่งทะลุ 7,000 ล้านดอลลาร์เข้าไปแล้ว กลายเป็นคริปโตเคอเรนซีที่เปิดตัวได้อลังการงานสร้างที่สุดในประวัติศาสตร์ แม่แจกกาวกันตั้งแต่วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ วันจันทร์จะขนาดไหน เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 100%นะครับ โอ้โหรอพอบอกว่าไปไกลฮะ อยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์นะครับ คืออีกประมาณ 5 เท่า
บริษัทที่เป็นมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเอาเงินมาซื้อบิตคอยน์ไงตอนนี้มีมากกว่า 60 บริษัท ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยวาฬใหม่จริงๆเริ่มสะสมกลางปีนี้เอง
คาดกันว่าต่อจากนี้เนี่ยนะจะเป็นขาขึ้นนะครับโซน่าเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทาง Ethereum ต่อทั้งปีหน้าเลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับ เด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวะจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุนคุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live นะครับที่จะมาพูดถึงการเงินในโลกอนาคต ซึ่งวันนี้เนี่ยแน่นอนว่ายังไงก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้ครับ ไม่พูดไม่ได้เลยเรื่องราวที่ร้อนแรงที่สุดในแวดวงคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ ก็คือการที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับได้กลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มีเหรียญมีมเป็นของตัวเองนะครับแหมฟังแล้วมันน่าอิจฉาใช่ไหมเนี่ยนั่นแหละครับก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับใน Account X หรือว่า Twitter ของโดนัลด์ทรัมป์แบบ Official เนี่ยก็ได้โพสต์เปิดตัวเหรียญมีมของเขานะครับที่สร้างบน Solana ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่าตอนแรกพอผมเห็นข่าวแล้วอยากจะเล่าเป็นคลิปเมื่อวานเหลือเกิน แต่ว่ามันเสียวๆในใจว่าเอ้ยเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยปั่นหรือเปล่านะครับก็เลยขอตรวจสอบข้อมูลก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยจะโพสต์ลงใน Twitter ทางการของทรัมป์ก็ตามนะครับแต่ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยก็ทราบกันดีว่าไอ้ account ทางการของ Twitter เนี่ยโดนแฮกกันมานักต่อนนักแล้วนะครับบรรดาหน่วยงานทางการต่างๆ ของประเทศทั้งน้อยทั้งใหญ่นะครับแม้แต่กลตของสหรัฐอเมริกาเองก็เคยโดนแฮก Twitter มาแล้ว แต่ว่าทำไปทำมานะครับพอบรรดาสำนักข่าวต่างๆ นั้นเขาก็ได้ไปสอบถามคนใกล้ชิดของทรัมป์เนี่ยว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยเรื่องจริงหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าได้รับการยืนยันว่าเฮ้ยเรื่องนี้เรื่องจริง แล้วก็เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญ Official จริง ๆ นะครับ มันก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ในแวดวงคริปโตมากๆเลยนะครับ แล้วก็ Official ของประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐประกาศขนาดนี้ จะเหลือเหรอครับผลตอบรับก็มาแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยราคาเหรียญเนี่ยก็พุ่งพรวดพรวดพราดเป็นจรวดอย่างรวดเร็วเลย จากเหรียญที่ก็มันเป็นเหรียญมีมอะเปิดตัวแบบไม่มีราคานะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะตอนที่อัดคลิปนั้นก็พุ่งสู่ระดับ 36 เหรียญแล้วนะครับเดี๋ยวได้คิดเป็น Market Cap เนี่ยก็ทะลุ 7,000 ล้านดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พุ่งขึ้นแรงสู่อันดับ 26 ของคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดบนโลกนี้ ซึ่งก็ไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าสถิติการเปิดตัวอันฮารุโหดขนาดนี้เนี่ยก็เลยทำให้เหรียญ Official Trump นั้นก็กลายเป็นเหรียญคริปโตที่เปิดตัวได้อลังการที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็แน่นอนแหละครับ จะไม่ให้เป็นอย่างนั้นได้ไง ถ้าเอาแบบขยี้ขยี้หน่อยนะก็คือ เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญมีมคือพูดง่ายๆไม่ได้มีโครงสร้างพื้นฐานไม่ได้มีเทคโนโลยีเบื้องหลังอะไรมากมายนะครับมีแค่ branding ของทรัมป์อย่างเดียวเนี่ยเปิดตัวได้วันเดียวนะครับก็มี Market Cap ที่แซง chain ดังอย่างเช่นตัวของ Near Matic Arbitrum Aptos หรือว่าถ้าขยี้ไปมากกว่านั้นเนี่ย Market Cap ของเหรียญทรัมป์นั้นได้แซง Aave นะครับที่เป็น DApp ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกคริปโต ก็นั่นแหละฮะไอ chain หรือว่าเหรียญต่างๆในรายชื่อที่กล่าวมาเนี่ยบรรดา Developer เนี่ยคิดกันหัวแทบแตกนะครับแล้วก็พอ run ออกมาเนี่ยก็ต้องผ่านเรื่องราวการฝ่าฟันด้านธุรกิจด้านเทคโนโลยีเรื่องของ bug อะไรมากมาย กว่าจะอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ง่ายนะครับแต่ว่าเนี่ยทรัมป์เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยว่าไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับแล้วก็เปิดตัวมาวันเดียวปุ๊บมีผลตอบรับมีคนมาเทรด Market Cap เนี่ยพุ่งพล่าน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับที่คุณน่าจะได้เห็นอีกหนึ่งพาดหัวข่าวที่ควบคู่กันก็คือการรายงานว่ามีมหาเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในชั่วพริบตา จากการที่พวกเขาเดิมพันในเหรียญทรัมป์นะครับก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นมาเป็นหลักหลายสิบเด้งเป็นร้อยเด้งแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามการที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นเลือกจะทำอะไรที่ดูนอกกรอบแบบนี้เนี่ยอีกด้านหนึ่งมันก็ได้รับเสียงวิจารณ์อย่างหนักเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในฝั่งชาวคริปโตเองก็ใช่ว่าทุกคนจะร่วมยินดีใจเห็นด้วยกับ action นี้ของทรัมป์นะครับผมมองว่าโอเคแหละการเปิดตัวเหรียญมีมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการกระทำทั้งในเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ในทางปฏิบัติด้วยว่าประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยต้องการจะผลักดันวงการคริปโตเต็มที่ก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาสนใจเข้ามาทำความรู้จักคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าการเลือกที่จะ PR คริปโตผ่านการใช้เหรียญมีมแบบนี้เนี่ยในอนาคตมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของคริปโตเคอเรนซีมันจะเป็นยังไงนะครับคือตอนนี้เนี่ยด้วยความว่ามันเพิ่งเปิดตัวแล้วก็เหรียญมันก็พุ่งพล่านอย่างรุนแรงขนาดนี้เนี่ยมันก็มีแต่ข่าวดีๆข่าวชื่นมื่นนั่นแหละแต่คุณลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดว่าข่าวนี้เนี่ยมันทำให้คนที่ไม่ได้สนใจไม่ได้รู้จักคริปโตมาก่อนนั้น เข้ามาซื้อเหรียญนี้มาลงทุนจำนวนมากแล้วจู่ๆเหรียญมันร่วงลงมาแรงๆเกิดเป็นฟองสบู่อะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าแทนที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นจะได้ผลักดันคริปโตอย่างรวดเร็วตามคาดหวังแต่ก็กลายเป็นว่าเกิดเป็นอุปสรรคขึ้นมาอาจจะมีกระแสต่อต้านที่ก่อเกิดขึ้นมานะครับเพราะว่ามันยิ่งเป็นการยืนยันสำหรับความคิดที่ว่าคริปโตเนี่ยมันไม่มีอะไรมันเป็นแค่การพนันเท่านั้นส่วนอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่เหรียญ Official Trump ถูก mention ถึงถูกวิจารณ์หนักมากๆก็คือเรื่องของการแจกจ่ายแล้วก็การปล่อยเหรียญในครั้งแรกนะครับที่ณปัจจุบันนั้นเนี่ยมีโทเค็นหมุนเวียนอยู่ในตลาดเพียงแค่ 20% เท่านั้นนะครับแถมไอ้ 20% เนี่ยถูกแบ่งครึ่งด้วยนะก็คือ 10% เนี่ยให้ Public ส่วนอีก 10% นั้นเนี่ยก็จะเป็น Supply ให้บรรดา Exchange ต่างๆนะครับขณะที่เหรียญในส่วนอื่นๆอีกมากถึง 80% นั้นเนี่ยจะถูกแจกจ่ายให้กับบรรดากลุ่มบริษัทผู้สร้าง meme coin นะครับที่อยู่ภายใต้บริษัทที่ชื่อว่า CIC Digital ซึ่งเจ้าบริษัทนี้เนี่ยก็เป็นบริษัทในเครือของ Trump Organization อีกหรือพูดง่ายๆก็คือไอเหรียญที่เปิดตัวอย่างน่าตื่นตาตื่นใจนั้นเนี่ยทรัมป์มีเหรียญอยู่ในมือมากถึง 80% นะครับ จุดนี้เนี่ยมันก็เลยได้รับคำวิจารณ์อย่างหนักนะครับ ว่าโอ้โหนี่เหรียญของประธานาธิบดีนะครับ มันดูเป็น scam ชัดๆเลย แล้วก็ได้รับความวิจารณ์ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการหาประโยชน์ทางธุรกิจจากการที่ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีอย่างชัดเจนเลย แล้วก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรกับเรื่องนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็แอบมีคนแซวด้วยนะว่าต้องไปถามกลตหรือเปล่าว่าไอเหรียญ Official Trump นั้นเนี่ยมีลักษณะเป็น Security หรือว่าหลักทรัพย์หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการกระทำของทรัมป์ในครั้งนี้เนี่ยก็มีความแสบเหมือนกันที่เลือกวันประกาศเป็นวันเสาร์ก่อนที่เขาจะเข้ามารับตำแหน่งนะครับ มันก็เลยทำให้ประธานกลตณปัจจุบันนี้เนี่ยที่กำลังจะลาออกในวันจันทร์นี้เนี่ยไม่สามารถจะเข้ามายุ่มย่ามมาจัดการอะไรกับเรื่องนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันหยุด เอ๊ะหรือนี่มันจะเป็นแผนซ้อนแผนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ต้องการจะฉีกช่องโหว่ตรงนี้เนี่ยเพื่อแสดงให้เห็นว่าวงการคริปโตนั้นเนี่ยต้องการการกำกับดูแลที่ชัดเจนมากขนาดไหนนะครับเพื่อที่จะผลักดันให้สิ่งนี้เนี่ยเกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายร่วมกัน แต่นั่นแหละฮะไม่ว่าเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังจะเป็นอะไรแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณก็ได้เข้าใจแล้วนะครับว่าไอ้กลิ่นแปลกๆเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวหลายๆอย่างในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีข่าวลือว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะประกาศให้คริปโตเคอเรนซีเป็นวาระแห่งชาติทันทีที่ดำรงตำแหน่งการรวมตัวของหน่วยงานรัฐต่างๆถึง 8 รัฐนะครับในการสร้างองค์กรสำหรับการรับนโยบายการผลักดันคริปโตโดยเฉพาะหรือการที่บรรดาเหรียญมีมนำโดย Dogecoin นั้นเนี่ย outperform เหรียญอื่นๆในการดีดขึ้นรอบล่าสุด ว่าความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้เนี่ยมันนำมาสู่การเปิดตัวเหรียญมีมไม่สิเหรียญคริปโตที่เปิดตัวได้ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ ครับ แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับ เพราะส่วนตัวผมเองต้องบอกเลยว่าในประเด็นนี้เนี่ยขอ no comment แล้วกันนะครับ แต่ว่าใครคิดยังไงกับเหรียญของทรัมป์เหรียญของมีมอนาคตของคริปโตในสมัยของทรัมป์เนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับ ส่วนเนื้อหาทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Digital Asset Live เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตเทรนด์สินทรัพย์ใหม่ๆในโลกอนาคตกันนะครับ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการกดสมัครสมาชิกนะครับ ปุ่มอยู่ข้างปุ่ม Subscribe ก็มี 2 แพ็กเกจให้เลือกก็คือการเลี้ยงกาแฟเพื่อสนับสนุนทีมงาน หรือว่าหากใครต้องการ research วิเคราะห์ macro และคริปโต จาก research ระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปี มาสรุปเป็น paper แล้วก็คลิปให้ได้รับชมกันนะครับ ก็กดสมัครที่ห้องนักลงทุนได้เลย ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ